เขาไม่ได้ใส่เขียวได้ เขาใส่แปรเขาใส่แปร แล้วเขาใส่แปรนี่
เฮ็ดบ่ดีมันออก
ก็ได้ละแปร วัน นั่นน่ะ
มันเฮ็ดออกคุณเหรอ
10-9ครับเสิร์ฟไปครับเอกยังอยู่ครับยกขึ้นไป นี่ครับ
ทีมโคราชนะครับเกี่ยวทีมโคราช ที่มีการบอกว่าทีมโคราชไม่มา เป็นนกกระทาย
9-10ครับ เสิร์ฟไปครับที่เหลือยังอยู่ครับยกขึ้นไป ตีหัวนี่ครับ
ลูกนี้ถ้าจะฟาวล์ก็ตายน้อย ลองดูเกียร์หมดมือก็เลิก ไม่ตี แรงคนละ4-5 เมตรพอพี่ยาวไม่ไหว
10-9ครับ เสิร์ฟไปครับโอ้โหเสิร์ฟยังอยู่ครับพี่เอกยกขึ้นไปครับ โอ้โห เปลี่ยนเสิร์ฟครับ9-10ครับเสิร์ฟมาครับโอ้โหชัดเจนครับลูกนี้โอ้โหลงถังขยะไปเลยครับแต่ก็ขยะเปียกด้วยครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ควรมีเตะครับไม่แน่ใจ
10-9นะครับโอ้โหแต้มนี้ล็อกไว้นานนะครับเสิร์ฟไปครับโอ้โหแต่ก็ออกเยอะครับลูกนี้ครับ
ต้องดูว่าแต้มใครจะเป็นก่อนนะครับหรือ
เออ
11-9 ครับ ถ้า 11-9 เนี่ย
ก็ยัง9-10อยู่นะครับ เด็กใต้ก็ยังตามหลังอยู่แต้มหนึ่งครับ9-10ครับ เสิร์ฟมาครับโอ้เสิร์ฟง่ายครับยังอยู่ครับยกขึ้นไป หยอดติดเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นไปครับยกไปไหนติดเกี่ยวเหมือนกันครับ ยกห่างครับต้องแก้ไขครับตีหัวหยอดยังอยู่ครับยกขึ้นไปพี่เอ็ก โอ้ติดเกี่ยวไปแล้วครับนี่นะครับ โอ้โห ตามตีเสมอได้สำเร็จนะสำหรับพี่เอ็กใต้นะครับ เนี่ย
โดนไม่รู้กี่รอบยังไม่เข็ดอีกเลยจึ๊กจะหยอด เขาทันเหลี่ยม เพราะเวลาเขาหยอดเราเราก็ทันเขา เราก็รอเขาเขาก็รอเราเข้าใจไหม
ครับผม
เราป่านเรื่องซ้ายขวาเขาไม่ทันเขายืนกลาง
โอเคนะครับเทพก็อยู่นี่นะครับสำหรับเทพก็นะครับ ไปแล้วเทพครับ เทพ
คนมีลูกทางต้องใส่
<laughs>
10-10ครับเกมนิดนึงครับเกมครับทั้งสองฝั่ง
10-10ครับเสิร์ฟมาครับโอ้โหยังกระเชาะครับยกขึ้นไปครับห่างครับตีหัวติดเกี่ยวครับ ยกขึ้นไปทำไงครับ โอ้โหเอ้ายังอยู่ครับเอ้าโอ้โหครับนี่ครับตะกร้อครับ
มีผลทันทีนะฮะ ช้าพี่ช้า มีผลทันทีนะครับ
โอ้โหขึ้นนำอีก ขึ้นนำเป็นครั้งแรกหรือเปล่าสนามพี่เอ็กใต้นะครับ11-10แล้วนะครับ
ถือว่าไปสำหรับการครับคู่นี้
เนี่ยครับหมดหรือเปล่าสำหรับพี่ปีศาจนะครับเนี่ยครับ นั่งแผ่หลาไปเลยครับ
เอาละ11-10ครับกลับมานำอีกครั้งครับใต้เกม13แต้มครับปีศาจต้องกู้สถานการณ์กลับมาครับตอนนี้เป็นรองอีกแล้วนะ
11-10ครับ เสิร์ฟไปครับโอ้โหนี่ครับแต่ก็ครับโอ้โหหลุดไป
ร่วมสนามก็น่า
2
เป็นต่อ
3แต้มติดเลยนะครับ เชียร์เนี่ย ครับมายืนบ่นอยู่หน้ากล้องผมเนี่ยครับสำหรับปีศาจบอกว่าบ่นอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวครับ
บอกว่าอย่าหยอด อย่าหยอดเลยเสียเลย
ได้ครับ3 แต้มติดเลยครับคู่นี้สำหรับ
แม่หยอดลูกเดียวเป็นเรื่อง
ขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับพี่เอ็กซ์นะครับ
ไหมนะหรือปีศาจเราเล่นอยู่
แต้มบราซิล 12
จากนั้นครับ
12-10ครับเสิร์ฟมาครับยังอยู่ครับยกขึ้นไป โอ้ฝานแตงเนี่ยฝานแตงอีกแล้ว
เรียกว่าปีศาจเขาบอกว่า12เท่าดีมากเลยนะพี่เอ็กซ์บอกว่าเหรอ ก็ยิ้มครับ พี่เอ็กซ์บอกว่า
ปีศาจบ่เคยเบิร์ดครับเดียมครับสงสัยจะเป็นเหลี่ยมของปีศาจนะครับ
ครับเดี๋ยวหลังก็เตะกันใหม่ เพราะเราแพ้เซตนี้โดนเยอะ
10-12ครับตามหลังอยู่2แต้มนะครับสำหรับปีศาจตะกร้อครับเสิร์ฟไปครับเอกยังอยู่ครับ ขอนิดนึงครับตีหัวนี่ครับโอ้โห
เนี่ยสุดยอดครับ โอ้แกลากหลังเท้าอย่างกับแปร
เปลี่ยนครับ
ก็เสิร์ฟดีวะลูกนี้แม็กไหม ตอนนี้พี่เอ็กซ์ก็ยกขาไม่ค่อยขึ้นนะครับขวาซ้ายไม่ค่อยจะรับแล้วรับหัวอย่างเดียวเลย เสิร์ฟหัวเก่งมากครับ
12-10ครับ เสิร์ฟไปครับยังอยู่ครับปีศาจยกขึ้นไป โอ้โห
แกเก่งมากเป็นแข้งเป็นเข่าหลังเท้าหัวนะครับคือพูดง่ายๆอวัยวะที่นักตะกร้อได้ใช้นะครับนักตะกร้อได้ใช้เนี่ย นักตะกร้อได้ใช้เนี่ย พี่เอกก็เป็นหมดแต่ถ้าเก่งเก่งก็ ถือว่าเป็นนักกีฬาคนหนึ่งที่ ใช้คำว่าสุดยอดนะครับได้คนหนึ่ง
เปลี่ยนได้ครับ ไม่มีเวลาแล้ว ก็ติดครับ10-12
10-12ครับเสิร์ฟไปครับเพกยังอยู่ครับเปิดหัวยกขึ้นมายกห่างครับ เอาติดเกี่ยวโอ้กระชอครับเกี่ยวไม่ติดนะครับสำหรับปีศาจลูกนี้ครับโอ้โหน่าเสียดายมากครับลูกนี้ครับ
ตรงไม่แม่นนะไม่เป็นไรพี่มีโอกาสอีก
โอ้เหลือเฟือจะยอมไม่ยอมนะ รับแต้มเดียวเกมครับ
จำเดียวเกมครับ
12-10
12-10ครับแมตช์ไปครั้งที่3นะครับ เสิร์ฟตัดยอดครับไม่ข้ามครับโอ้โห
ไปเก็บตัวครับ
ตอนนี้ครับก็นำค่อนข้าง2แต้มนะฮะเขาต้องบุกเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องรอลูกเสิร์ฟเขาต้องรอลูกเสิร์ฟปล่อยให้ปีศาจยื้อไปเรื่อยๆไม่ดีครับ
เปลี่ยนส่งครับ 10-12
10-12ครับ เสิร์ฟไปครับสายสุดเอกยังอยู่ครับกระชอกไปหลังแล้ว ยกขึ้นไปติดเกี่ยวครับยกขึ้นไปโอ้โหไม่ข้ามมาตรงนี้ครับโอ้
เปลี่ยนส่ง
สบายเลย งอไปเลยน่าเสียดายครับเขาไม่ อะไรล็อกไหม
รับแต้มเดียวเกมครับ
เราก่อน
12-10
12-10ครับ จะเกมเลยหรือเปล่าครับ เสิร์ฟไปครับโอ้โหเหลือเฟือยังอยู่ครับยกขึ้นไปยังไงตีข้ามหัวไปเลยครับโอ้โห
ดีครับ
เนี่ยว่า
เปลี่ยนส่ง
พี่เอ็กซ์เขาซื้อหยอดนะครับส่วนใหญ่เขาจะซื้อหยอด ว่าแกต้องวิ่งจากคนทั่วไปครับในการเล่นนะครับคือเวลาแกเสิร์ฟเนี่ยเวลาเราตะกร้อฝั่งข้ามรับได้นะคนเราปกติธรรมชาติต้องวิ่งเข้ามานะครับฉะนั้นเวลาเราเข้าได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเรา
เปลี่ยนส่งครับ 10-12
10-12ครับ เสิร์ฟไปครับพี่เอกเปิดหัวครับ ยกขึ้นไปครับ โอ้โหตะกร้อล้นมาครับตรงนี้ครับ
ไปดีครับ เปลี่ยนส่ง
ดีไปเรากัน เหรียญนี้ดูแล้วโอเม เข้าหมด ที่เหลือเจ้า
เกม ก็ได้เดียวเกมครับ
แชมป์เดียวเกมครับ
12-10
12-10ครับ เสิร์ฟไม่เกี่ยวครับโอ้โห
ไปครับเปลี่ยนส่ง 9-2ครับ
พี่เหลือบอกว่าหมดเวลาของพี่แล้วไม่รู้ว่าพี่เอ็กซ์กับพี่เหลือใครแก่กว่ากันไม่รู้
12
แต่แน่นอนนะหน้าพี่เอ็กซ์อ่อนกว่าแน่นอนนะ
10-12 ครับ เสิร์ฟไปครับโอ้โหแตกแล้วครับพี่เอกครับเนี่ยครับมาแล้วครับ
บอกแล้วว่าอย่าไปเตะป้าปีศาจครับ
โอ้ โหครับ
เอาแล้วปีศาจมีเสียงเป็นเรื่องเป็นราวครับเฮียลงเฮียเล็กเดินกันหมดแล้วครับ ตอนนี้กำลังใจเท่านั้นครับ
11-12แล้วนะครับตามขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งนะครับคู่นี้เกม13แต้มไม่มีเร็วนะครับ
ตัวในสองเท่าขึ้นมาหัวใจก็อยู่ในตุ่มเหมือนกัน สังเกตอะไรใครผ่านอะไร
11-12ครับ
สองเท่าขึ้นมาเป็นเรื่องครับ
เสิร์ฟไปครับสายสุดอีกแล้วพี่เอกยังอยู่ครับยกขึ้นมาตีหัวหยอดไม่ข้ามครับโอ้โห โอ้ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับเป็น12-12แล้วนะครับขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับปีศาจตะกร้อครับ โอ้ ขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับปีศาจนะครับจะเกมหรือเปล่าครับ
40,000ได้นะฮะนอกในรวมๆกันนะครับฝั่งทางด้านนู้นนะครับ
ได้เป็นของไทยครับคู่นี้ แต่ก็ได้แต้มครับ
นอกในรวมกันไปกับเตอร์เอ็กซ์นะครับ
และแต้มเดียวเกม12-12
12-12ครับแมตช์พอยต์ครั้งที่1ของปีศาจครับเสิร์ฟไปครับเอกยังอยู่ครับยกขึ้นมาครับ เขียวโอ้โหติดเกี่ยวครับลูกนี้ครับ
นี่พี่เอ็กซ์ไม่ได้กล้าปาดแรงนะครับออกนะครับเมื่อกี้ปาดเหมือนน้องๆไงไม่รู้ฮะ เขาเรียกปาดแยงๆนะครับโอ้เอาละหัวใจเท่านั้นครับ
ก็แต้มเดียวเกม
ใจเท่านั้น
ยังเดียวเกมเหมือนกันครับฝั่งโน้นครับ12-12ครับ เสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟโค้งโอ้โหออกเยอะครับลูกนี้ครับ ออกประมาณ3 เมตรครับเสร็จปีศาจสิครับงานนี้น่าจะใช่นะครับแต่ก็ยังไม่จบเกมนะครับ
ออกคนละเซตหรือว่า
โอ้โห12-12อยู่นะครับ
โอ้โหเป็นแชมป์ไปเลยครับปีศาจวันนี้ เดินสายสนามประเวศครั้งแรกครับปีศาจ นะต้องดูครับ
แต่ว่าแต้มเดียวเกม
สองเซตรวมกันนี้คว้าเงินครึ่งแสนได้หรือเปล่า
12-12
12-12ครับเสิร์ฟไปไหนครับปีศาจเสิร์ฟไปครับออกเหมือนกันครับโอ้โหครับ
เปลี่ยนเลย
โอ้ยเก็บกันได้ช้าๆก็ล็อกใหม่ดิล็อกตั้งนานก็ไม่เป็นไรดิ ล็อกไปเรื่อยๆพี่ช้า
ครับปีศาจตะกร้อนะครับเนี่ยครับ
พอแล้วก็ดี
แต้มถือว่าเป็นของไทยครับคู่นี้
นี่ดูชมหน้าปีศาจตะกร้อนะครับเนี่ยครับ
ออปชั่นครับ
เสิร์ฟออกไปประมาณ 3 เมตรครับเมื่อกี้ครับ
หัวเอ็กแก้สำเร็จหรือไม่ครับ
สำหรับปีศาจนะครับ
ออปชั่นว่า ไปครับ
นะลงกับพยาครับ
ครับกลับเข้าสู่เกม
12-12
12-12ครับจะเกมเลยหรือเปล่าสำหรับพี่เอ็กซ์ใต้ครับเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟมาครับที่เหลือยังอยู่ครับยกขึ้นไปครับ ติดเกี่ยวครับยังอยู่ครับยกขึ้นไปแปลข้ามมาครับที่เหลือยกขึ้นไปครับ โอ้ครับ
ตอนนี้ครับเปลี่ยน
นี้นะฮะลูกเมื่อกี้อาจจะโดนเสื้อนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับมันเด้งออกมาสวยนะฮะกรรมการให้ผ่านนะฮะปีศาจก็เล่นต่อนะฮะ นี่ครับคือสปิริตนักกีฬานะฮะ ไม่ต้องแบบว่ามานั่งฟังว่าเสียไม่เสียนะคือลูกมายังไงเราก็เล่นก่อนนะครับ
มีได้ดีแล้ว
ที่กรรมการนะฮะ
ไม่ต้องนี้นะใส่อย่างเดียวนะใส่อย่างเดียว
แพ้ กรรมการคือจิ้มจุดเดียว นะที่สูงที่สุดในเกมนะ ปีศาจต้องมีสมาธิลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับก็พยายามจะต่อหน้าซ้ายนะครับพยายามต่อหน้าซ้ายนะ คุณจะไปขวาก็ไม่แน่ใจนะผมบอกก่อนนะเพราะว่าเดาใจแกไม่ถูก
เรียบร้อย ชนะเต็มเกม
เต็มในเกมครับ
12-12
12-12 ครับเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟไปครับเอกยังอยู่ครับ ยกขึ้นไป โอ้โหนิดเดียวครับลูกนี้ครับ
น้องฟ้องนะฮะใครที่มีโคราชนะครับฟ้องนำกระติ๊บ6-3นะฮะข่าวมานะครับอัปเดตนะครับฟ้องนำกระติ๊บ6-3นะครับ
แต่ก็รอแพ้
นะครับ
เต็มในเกมครับ
ก็เล่นกระติ๊บมาหมดเลย
12-12 ครับ
12ครับ
เสิร์ฟไปครับ ที่เหลือยังอยู่ครับยกไป โอ้โห
บอกว่ามึงก็ไม่ยอมกูสักทีพี่เหลืองก็บอกกูไม่อยากชนะมึงด้วย เอาเว้ย โอ้โหดูเดือดจริงๆครับแม่อย่างมาแดงเหลืองนะ ยืนคู่นี้ก็จะต้องถึงบ้าน
เรียบร้อย แล้วเต็มเกม
เต็มในเกมครับ
12-12
12-12 ครับ เสิร์ฟไปครับเอกยังอยู่ครับยกขึ้นมา โอ้โหยังไม่เกมครับ
เลือกดีจริงๆนะ ความคิดปีศาจในความคิดเหลือว่ามันน่า
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
คุณสถิตครับคุณสถิตเราของป้าครับกับรอครับเด็กโคราช
12-12 ครับเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟมาครับที่เหลือยังอยู่ครับยกขึ้นไป โอ้ ครับ
บอกว่ายังอยู่ครับ FC ที่มาเว่ต้องขอจับมือหน่อยนะแม่
แต่ก็ยัง 12-12 อยู่นะครับโอ้โหเบียดกันน่าดูเลยครับโอ้โหเดือดจริงๆครับคู่นี้ครับ
ลองเปลี่ยนทาง
เสมอไม่เกมครับเสมอไม่เกม
หน้าขวาครับ
ไปครับเอกยังอยู่ครับ โอ้ติดเกี่ยวครับยกขึ้นไปครับยกห่างครับลูกนี้ครับตีหัวข้ามไปติดเกี่ยวเหมือนกันครับ
ข้ามไปครับ
ยกขึ้นมา โอ้โหครับนี่ครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับลูกนี้ครับ
เกี่ยวแต่พอได้เลยเกี่ยวนี่เกี่ยวนี่เกี่ยวนี่จริง
สองรองสองรองยกมือ
เอาเข้ามาเขานาเรียบร้อยแล้วอะไรพี่ล็อกมาอีกทีนึง ล็อกไปเรื่อย
เกมเดียวเกมครับ12-12ครับจะเกมเลยหรือเปล่าครับเสิร์ฟไปไหนครับสำหรับพี่เอ็กใต้นะครับ เสิร์ฟมาครับเสิร์ฟตัดยอดครับที่เหลือยังอยู่ครับโยกขึ้นไป โอ้โหครับเนี่ยครับยังไม่เกมครับแต่ก็เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรครับตามขึ้นมา12-12ครับ
มันมีให้เห็นแน่นอนนะแต่มันหาดูยากนะ ว่าแบบว่า
เสมอไม่เกมร้อยเดียว
เอาฟ้องเรา7-3ครับเย้
เกมร้อยเดียวไม่เกมร้อยเดียว
ที่หน้าขวา ได้
พี่เอกยังอยู่ครับยกขึ้นมาครับ โอ้โหครับเนี่ยครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ บีบหัวใจใช่ครับบีบหัวใจแน่นอนนะคู่นี้ครับโอ้โหครับ
ไลน์ล็อกใหม่
2-1รอง2-1รอง ใครจะต่อ12-12ครับ12-12ครับจะเสิร์ฟไปไหนครับสำหรับพี่เอกใต้เสิร์ฟมา ครับพี่เหลือยังอยู่ครับยกขึ้นไป โอ้โหยังไม่เกมครับโอ้โหครับ
ว่าก็หมดหลาวแพ้แน่นอนนะฮะ ปีศาจว่าแล้วก็ล็อกขาไม่มีผลนะเพราะที่เป็นปีศาจนะครับ
ใครต่อก็ลองครับ
ใครต่อผมลอง
ใครต่อผมลองหมดครับ
ไอเฮียเสียเท้าไอเฮียเล็กรอดแล้วเอาแล้ว
เสมอเสิร์ฟครับเสมอเสิร์ฟเสมอเสิร์ฟ
แล้วครับ 12 12
ที่หน้าซ้ายครับเปิดมา
ยังอยู่ครับพี่เอ็กใต้ครับ โอ้โหครับ
ขอบคุณครับ จบ
มาครับโอ้โหล็อกกันจริงๆครับล็อกร้อยแน่นอนครับคู่นี้ครับผ่านไม่ได้ครับลูกนี้ครับ
แล้วก็เกม
ย้ำเดียวเกมครับ
12 12
12-12ครับ เสิร์ฟไปไหนครับสำหรับพี่เอ็กได้เสิร์ฟไป โอ้โหตะกร้อเกมครับโอ้ เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับไล่เส้นขวาสุดเลยครับตะกร้อตกเส้นครับลูกนี้ครับโอ้ครับ เป็นที่เอ็กใต้นะครับชนะไป 13-2 นะครับออปชั่นที่2นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเราจะปิดไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับ
อีกลูกครับขยับอีก
แล้วเราจะถ่ายคู่ต่อไปนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ